โอเค มาถึงแล้วฮะ เราจะมาทำภารกิจของหลวงพ่อกันต่อนะครับ Father <laughs> ผมไม่รู้นะแต่ว่าเจมส์เขาเรียกงี้ มาหลวงพ่อครับ พ่อเองเจมส์ฟังนะ พ่อได้ติดต่อแหล่งข่าวอีกครั้งหนึ่ง เธออยู่ที่แอเทนา เธอบอกเกี่ยวกับสถานที่บางแห่งของแบ็ควอตเธอเห็นคนเข้าไปมากมาย แต่ไม่เห็นใครได้ออกมาอีกเลย เดี๋ยวผมไปดูให้กับพ่อ ว้าว ก็คือมีคนแบบมันจับคนเข้าไปทดลองก็แบบไม่ได้ออกมานะครับ ก็ประมาณนี้เด้อทำไมมึงโหลดนานจังวะ <laughs> โอเค ผมก็ตัดมาเข้าภารกิจเลยนะ มันจะได้โปรดไม่ คุณทำอย่างนี้กับผมไม่ได้นะ ได้โปรดพระเจ้า เอามาหน้าเร็วเข้านะต้องรีบเข้าไปแล้ว มันจะจับคน เข้าไปทดสอบ
Heartless sons of bitches.
แหมไอ้พวกสวยำแม่ทหารหัวตืดนะฮะ โอเค เดี๋ยวต้องเข้าไปทำภารกิจของเรา โอเคครับ มา อุดหงิดเล่นโดนก่อนเลย <laughs> อ้าว ถือ อาร์ พี จี กันไหมเอ่ย ไม่มีใครถือบอม เดี๋ยวครับ ขอเนียนๆ ขอเนียนๆ มา แกมีปัญหาอะไรกับฉัน ไม่มีหรอกครับคุณพี่ อย่างนั้นแหละ ไอ้นั่นมันหันนะ มา มึงก็อย่าคิดว่าจะรอด แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไรยาก ต่อไปก็ตามมึงแล้ว <laughs> ตาย เรียบร้อย ต่อไปทำไมฮะ ไม่ยากครับ ทุกคนน่าจะเดาออก ผมเป็นคนไม่ชอบ stealth ยิงแม่งแบบสดๆเลย <laughs> มา
You don't like it when a mob shows up on your home turf?
เดี๋ยวฉัน ต้องการแกชอบแบบนี้เปล่า เฮ้ย กับการที่แกทดลองไว้ปีศาจพวกนั้น แหมไปไม่ทันฮะ แต่ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็รู้นะฮะว่าเจมเขาบ่นเฉยๆ มา อันนี้รู้สึกว่าจะทำลายไม่ได้ง่ายฮะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งฮะ รอให้ขีดแดงหาย แหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักพักนึง นิดนึงครับใจเย็นอย่าเพิ่งรีบฮะ โอเค แปลงร่างกลับ อ้าว ไอ้เครื่องตรวจ เดี๋ยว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 หนี เอาไอ้ด้านล่างก่อน ไป สองคนร่วง อืม ปืนไม่ยิงไม่เข้า น้ำตาจะไหลวะ เราต้องหาบอมฮะ ถ้าใช้ไอ้นี้ไม่รอดอะ ไม่รอดเลยอะ แม่วินพันไปไหนเนี่ยตอนนี้ โอเคเพื่อนตัดดีไหมวะ ไม่ตัดดีกว่า <laughs> แต่ผมไม่อยากให้คลิปมันเกิน สิบห้าถึงสิบหก นาทีนะฮะ เพราะว่ายังไงวะ ผมอัพคลิปหนึ่งต่อสัปดาห์นี้แบบ อัพแบบหลายๆคลิปมารวมกันนะ เพราะฉะนั้นไม่อยากให้คลิปมันดูยาวนะฮะ แม่กินต่อหน้าไอ้นี่ไปแล้วก็ขโมยบอมมา นี่จิ้ม ได้บอมละ ก็อย่าคิดว่าจะรอด ไอ้รถถัง หนึ่งนัด สองนัด ล่วงไปสิ
Enough fun and games.
ไม่ว่าแกจะมาเท่า ไหร่
Time to get in there.
แต่เวลาของพวกแกแล้ว อืม เราจะเข้าไปข้างในครับแต่ว่าต้องเอ้ามันรู้เหรอโอ้ไวว่ะเพราะฉะนั้นมา ขึ้นไปด้านบนนะฮะที่เดิมเลย นี่กินบนหลังคาฮะ step นี้ใช้ได้ตลอดเลย กินบนหลังคาแม่งไม่รู้ยกเว้นแต่มันจะมีเฮลิคอปเตอร์นะครับ ถ้ามีเฮลิคอปเตอร์ก็ยากหน่อย โอเคสามนาทีอย่าเพิ่งตัดฮะผมอัพได้ไม่เกินยี่สิบนาทีอะตอนเนี้ย คือผมตั้งเอาไว้ limit นะฮะ โอเคเข้าไป ดรแบ็กเบิร์นนี่คือดรคอนเนอร์นะ พร้อมสำหรับการวิจัยแล้ว เออพาผมมาทำไมเนี่ยผมสุขภาพดีผมไม่ติดเชื้อผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นเลยอ้าวผู้หญิงนี่ว่ะ โอ้ตัวทดลองประจำตำแหน่งแล้วไม่ เริ่มที่ channel สองแล้ว แหมการทดลอง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แม่เจ้าแกรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเอาคนเข้าไปในห้องที่มันมีปีศาจไอ้พวกบ้าเดี๋ยวฉันจะโชว์ให้แกเห็นโอ้พระเจ้าช่วยอือ แม่ตายสิกัปตันรู้สึกว่าจะมีตัว <laughs> โอ้เดี๋ยวกินไอ้นี่ก่อนนะโอ้ยวางวางวางกินเออแม่งยากเกินมันต้องมองซับด้วยครับคือผมมองไม่ได้ฮะ แม่โอเคต่อไปไอ้ตัวเปิดกุญแจ แม่ อืมเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นโอ้โหมันพูดกันไปเหลือเกินนี่เรียบร้อย ไปไปเปิดให้ปีศาจออกมาใช่ไหม อืมเปิด นี่นั่นมันกำลังจะทำไว้นี่มันก็ดูเอาไว้กันไอ้พวกบ้า เรียบร้อยครับปีศาจออกมาแล้ว โอ้โห ตัวอะไรไม่รู้แต่ว่าดูอับปีมาก มาฮะเราต้องทำไงกับมันเนี่ย มึงใช้ตัวตัวเปล่าตีไม่ได้นะ แม่ โอเคฮะกงเว็บมาอุ้ยอือหือให้ตายสิ มาดึงโอ้ย skill ดึงใช้ไม่ได้ฮะ ถ้าดึงไม่ได้งั้นเราก็ต้องใช้กรงเว็บอย่างเดียวสินะ มากรงเว็บก็กรงเว็บวะ <laughs> เข้ามาดิเข้ามาดิอุ้ยอ่ะอุ้ย เมื่อกี้เกือบ combo ได้ละไอ้ตายสินี่สับจีจี้ตูดมัน มาโอ้ย <laughs> ขนาดย้อนกลับมาเล่นยังรู้สึกว่าเล่นยากอยู่นิดนึงโอ้มันบล็อกฮะ แม่เจ้าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเอ้ยสับผ่าหลัง หลังหักไปดิโอเคพร้อมเป็นทหารก่อนโอ้มันมีบอม <laughs> แหมถ้าเมื่อกี้วิ่งไปไม่กดตัว อี นี่คือไม่รู้เรื่องไงนะโอ้โหบอมสองนัดรู้เรื่องว่ะ <laughs> สองนัดรู้เรื่องว่ะเอาดีเออ กินโอ้โหแม่งกินหัวด้วย เฮลเย่ นั่นไงกูว่ามันต้องพูดคำนี้ ได้เวลาลองสำคัญตอนนี้แล้ว ได้เวลาลองแล้ว ตอนนี้มาเข้ามาเพื่อที่คิดที่ว่าว่าเจอพบเป้าหมายศัตรูแล้วก็ยิงอัดเข้าไปโอ้ยสามาเปลี่ยนนี่อัดกลับ มาท่านครับตอนนี้ศัตรูของเรานั้นไม่ได้รับ damage เลย no damage ก็ประมาณแบบยิงไม่เข้าแหละแหม แกจะยิงเข้าได้ยังไงวะ <laughs> เห็นบอมที่ตกอยู่ตรงพื้นไหมฮะผมเริ่มสนใจในตัวมันเข้ามาแล้วสิแต่ก่อนอื่น นี่ นี่คือหน่วยไพทัน สี่หนึ่งกำลังเสริมกำลังไปยันพื้นที่ของคุณแล้วแม่เรากำลังจะเข้าไปทราบแล้วเปลี่ยน แม่ ตอนนี้เรากำลังเปิดฉากยิงกันอยู่แม่ นี่อ่ะก็ไปไพทันตอนนี้พวกคุณอยู่ไหนกันแล้วเนี่ยไอเวียนี่กำลังจะตายแล้ว ใจเย็นนะพี่ แม่เจ้า อือ มายิงมาอุ้ย โอเคได้ฮะ แม่ พอกด control แล้วมันได้นะฮะ แม่ มันเวลาคือแบบพอมันยิง bomb มามันต้องกด control ให้ทันอ่ะเมื่อกี้ผมทดสอบแล้วนะฮะมันจะมันจะไม่บล็อกกลับตลอดอ่ะเข้าใจไหมนี่มันบ้าไว้เนี่ยนี่มันไม่มีใครที่นี่เว้ยไพตันเราเช็คที่นี่ว่าจะไปเช็ครอบๆนี่แม่ตายสิ อือหือ ไปะว่ากลับไปดีกว่า <laughs> โอเคฮะปลอมเป็นทหารออกไปจะได้เนียนๆแหมมันก็กำลังมาเช็คที่นี่ครับแต่ว่าก็ออกมาแบบเนียนๆเออจะ โอ้สวยวะตอนนี้เราเข้ามาประจำพื้นที่เปล่าเออ <coughs> แบบเถอะ <coughs> เออคือเป้าหมายเป้าหมายตายไปฮะมันอยู่ข้างในนั้น แหม โอเค ในที่สุดเราก็สามารถจัดการได้ถึงหน่วยที่เกี่ยวข้องคุ้มกันพื้นที่นี้เอาไว้จนกว่าฉันจะไปถึงประมาณนี้นะฮะ ก็โคตรปั่นเลย <laughs> ก็ประมาณแบบว่าเจมันบอกว่าตัวเป้าหมายอ่ะที่เข้าไปเมื่อกี้มันตายเออ ภารกิจเสริมโอเคเพราะฉะนั้นไม่การเสียเวลาผมขออนุญาตตัดแต่ผมขอทำการเคลียร์ไอ้พวกนี้ด้วย กองเว็บเอ้ยตายซะนี่ โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวตัดนะครับโอเคไปเข้าภารกิจตัว G ฮะของหลวงพ่อนั่นเอง โอเค เข้าเลย โอ้โหมึงแปลงร่างตรงนี้เลยเหรอโคตรไม่เนียน หลวงพ่อคุณอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าเอ้ยหลวงเจมฟังนะเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นฉันไม่มีเวลาแล้วแบ็ควอตกำลังมาแล้วพ่ออยู่ตรงนี้มันจะมาทำอะไรที่นี่ผมจะผมจะรีบเข้าไปช่วยไม่ไม่ไม่มันมาทุกทิศทางเว้ยรีบลูกรีบหนีไปแม่ผมจะปล่อยให้พ่อถูกฆ่าเพื่อช่วยผมเนี่ยนะมันบ้าไปแล้ว เจมใจมึงได้วะหน่วยดราก้อนตอนนี้เป้าหมายของเราอยู่ในโบสถ์เราต้องวิ่งเข้าประจำพื้นที่ทราบว่าเปลี่ยนอืกูต้องรีบละครับกูใส่เกียร์หมาละ สับตีนแตกเอามันมามึงมาไวจังวะ โอ้มันมากันไวเกินไอ้พวกบ้านี่ ตอนหนึ่งอะเตรียมอาวุธให้พร้อม แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงอะ มา โอ้ย มาดิเอ้ย
From that church.
นี่สำหรับพวกแกไอ้พวกตืดนี่โอ้มันเอา อาร์ พี จี ยิงบอมเลยเหรอ แตกสะใจว่ะ โอ้โห กองเว็บเอาเจ้า อะไรเนี่ย โอ้โหกำลังเสริม
More meat wagons.
มาไอ้พวกบ้าดันมาอีกแล้ว แม่เจ้าแต่ฉันรู้สึกว่าฉันสามารถใช้บางอย่างได้ อือหือไปไปไป มา มันจะให้เราใช้บอมนะ มาฉันอยู่นี่ ใช่แล้วเราอยู่นี่เอ้าทำไมมันดึงไม่ออกวะ ให้ผมกดสุดนะ ไม่ดึงไม่ออกจริงอ่ะแน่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 กวนนะอ่ะกระทืบอย่างนี้ก็ได้วะ <laughs> กระทืบแบบนี้ก็มันดี เฮ้ย ผมว่าไม่ทันว่ะแป๊บแป๊บแป๊บมันกดไม่ติดจริงๆฮะสักครู่นะผมขออนุญาตตัดเฮ้ย มันไม่ออกจริงดิอะไรยากขนาดนั้นเออนี่ได้ฮะคือมันต้องกดย้ำๆอ่ะแบบย้ำๆแบบย้ำๆเลยอะครับมันกว่าจะได้อ่ะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นเฉพาะเมาส์ผมหรือเปล่า หน่วยดราก้อนนี่คือบิลลี่สามแม่ตอนนี้เราประจำพื้นที่แล้วทราบมาเปลี่ยน แม่ นี่แกคิดว่าแกจะเล่นกับใครอยู่ฮะโอ้โห บอมรวดเดียวร่วงหมดฮะ อะไรจะโหดป่านนั้นเอ้ยต่อย ซัดซัดโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวกนั้นไปไหนกูอยู่นี่ นี่เปลี่ยนเป้าหมายเหรอเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลาดฮะ มันเล็งยากจัง แม่ แป๊บนึงฮะนี่ได้ละ ไปไปร่างเป็นเฮลเวอร์กลับฮะ แม่ ไปเอาบอมอัด เอ้ยนี่อุ้ยบอมดอกเดียว แม่เจ้าโอเคล่วงละ มาโอ้โหลูกกระจอก มาอีกแล้ว แม่โอเคล่วงฮะ ยังได้อยู่ Commander มา ไปไปไปฆ่าทุกคนที่อยู่ในขวางเรา นี่กูพูดอะไรเนี่ย <laughs> คือผมกำลังคิดศัพท์ได้ไงแล้วมันแบบเราไม่ได้แบบเล่นเกมแปลเนื้อเรื่องนานแล้วแบบยังไงอะฮะมันก็ไม่นานมากหรอกเพียงแค่ว่าผมไม่สบายอะแบบ ยังไงอะ <laughs> ผมก็พามไปงั้นแหละฮะทุกคนอย่าคิดมากแหม เล่นฮอก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ย เฮลิคอปเตอร์แม่งเอารถถังก่อนแล้วกันครับเราจะให้รถถังมันขวางพวกมันนะ มาเดี๋ยวมันจะรีบไปที่โบสถ์แล้วแม่งจะซวยผมต้องตันรถถังให้ได้ก่อนหนึ่งคันนะฮะ แม่ เฮ้ยแม่งไม่พังวะ แม่ เข้าไปอุ้ยผมว่าผมไม่ทันแน่มันต้อง มันต้องเอา มันต้องมันต้องโบสถ์อ้ายแม่งยากจังวะ <laughs> มาเราจะผ่านไปด้วยกันนะโอเคร่วง หืมลูกกระจอก เยอะจริงๆเจมส์ช่วยพ่อด้วยโอ้ยหลวงพ่อครับผมสุดฝีมือแล้ว โอ้ยรอก่อนครับหลวงพ่อก็บอกมานี้โฮออนช้าก่อนประมาณนี้นะฮะ แป๊บหนึ่งนะ ผมก็จะไม่ไหวแล้วจะตายเอาใจเอาโอ้ยอยากกินน่ะ แม่งเอ้ย มากินกินโอ้ยไม่ได้ปะฮะผมว่าผมจะเอาความสามารถมันน่ะอะ ไหนๆถ้ากูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้มาดิวะกูไม่ทันน่ะ ชาร์จนานเกินไปมา บอมมาไปอยู่ต้ม อย่างลำหนึ่งฮะต้ม แหม่เจฟเฟอร์วิงล็อกเป้าโคตรโหด ไปกลับไปที่โบสถ์ฮะ
Father Guerra, answer me!
หลวงพ่อหลวงพ่อได้ยินผมไหม แหม่ เข้าไปฮะ
Father!
หลวงพ่อ หลวงพ่อคุณอยู่ไหนล่ะ
Father, where are you?
อือหือ
They attacked a church.
พวกเขาโจมตีโบสถ์
A church.
นี่มันเป็นโบสถ์นะ
Come on,
หลวงพ่อ
we gotta go.
เราต้องรีบไปกันแล้วครับตอนนี้เลย
Just let
พ่อน่าจะปล่อยพวกมันจัดการ พ่อซะหลวงพ่อไม่มีสำหรับเรื่องนี้แล้วนะเราต้องไปกันแล้วเข้าใจไหมว่าพ่ออาจจะไม่อยากอยู่ที่นี่ไปแต่ว่า
Father, we don't have Can't stay here. Down and die.
ไม่มีเหตุผลที่พ่อต้องตายนะ
You get somewhere safe.
หลวงพ่อต้องไปหาที่ซ่อนตัวซะ
I need you.
ผมต้องการพ่อนะ
We're in this together.
เราร่วมมือกันแล้ว ว้าว โอเคสุดท้ายแล้วก็ชักจูงให้หลวงพ่อออกไปกับเราได้นะฮะ ไม้กางเขนร่วงเลย <laughs> น้ำตาจีไหล โอเค mission complete นะฮะ โอเคไม่น่าจะมีอะไรแล้วอ้าวว่าจะตัด เจมส์ตอนนี้พ่อกำลังไปที่ green zone แล้วมันน่าจะปลอดภัยที่นี่เอาละครับหลวง
All right, Father.
พ่อ
Join you after I'm done here.
มาเดี๋ยวผมตามไปครับขอบคุณมากนะไม่มีปัญหาครับโอเคขออนุญาตตัดโอเคก็จะมาถึง
Problem.
<laughs> โอ้โคตรไกลอ่ะเกมนี้ผมบอกจริงนะว่ากินบรรยากาศแต่บรรยากาศอาจจะไม่สวยแต่แบบ ชอบอะชอบอ้าว <laughs> เจมส์พอเจอตำแหน่งของด็อกเตอร์โคนิกแล้ว ไม่จริงนะไหนผมจะลองเอาเขาด้วย
No shit. Down down bloodthirsty
การเขาเอาเขาไป ขังกับพวก
See how he likes it.
คนติดเชื้อดูซิว่าเขาจะชอบไหมพ่อกำลังส่งสถานที่ไปให้เธอต้องจัดการเขาเขาเป็นคนที่อันตรายมาก
That's all the reason I need.
ขอบคุณ สำหรับเหตุผลในการฆ่าเขาครับ โอเค ก็ เมื่อกี้ผมอาจจะติดนิดนึงนะครับก็ด็อกเตอร์โคนิกเนี่ยคือเจมันบอกว่าจะลองขังด็อกเตอร์โคนิกเนี่ยไว้กับคนติดเชื้อนะครับแล้วจะดูว่ามันจะชอบหรือเปล่าประมาณนี้นะฮะ แหม โอเค ผมก็จะแปลเท่าที่ผมแปลได้นะคำไหนที่ผมไม่ได้ผมก็ต้องขอโทษจริงๆนะฮะ แหมเพราะผมไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะ
I'm at Koenig's location.
ด็อกเตอร์โคนิกฉันจะต้องหาตำแหน่งของแก คุณเห็นอะไรบ้าง
A way inside.
อือหือ ทางเข้าไป อือหือ ไปหากุญแจฮะ ไอ้ด้านว่างชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดาไม่ยาก แต่วิธีอ่ะ ยาก <laughs> เราจะเข้าไปกินแบบซึ่งหน้าแล้วเอาเข้าไปเชือดบนหลังคาเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าแถวนี้ไม่มีฮอ อ้าวบังเอิญว่าไอ้เฮียนี่ถือ minigun ด้วยฮะเออไม่ใช่ถือ <laughs> ถือปืนถือปืนไอ้ที่ว่ามันแบบยิง bomb นะฮะ rocket launcher เออแต่ที่ถือนี้เจฟฟริงป่ะไม่แน่ใจนะฮะอันนี้เดาเดาเดา เดาเท่านั้นที่ครองโลกฮะ แม่ โอเค เอาอีกดอกนึงนี่แค่นี้มันก็ไม่มีคลื่นสัญญาณเอาไว้ตรวจจับแล้วนะฮะ ผิดแผนว่ะ ยิง ตุ้ม อุ๊ย เป้าหมายบาดเจ็บฮะ สวยละ สวยวะ มา ก็ไม่ไม่กะจะปล่อยว่ามันรอดอยู่แล้วฮะ <laughs> แม่เพราะฉะนั้นผมขอที่จะทำการทำคลิปตัดโอเคฮะ ผมก็ยิงแม่งทิ้งจนหมดเลย มาเหลือแต่ commander มาหน้าที่มึงวะ
Spare some D N A? Thanks.
มา ขอบคุณสำหรับ ดี เอ็น เอ ของแกนะ เออ เรียบร้อยโอ๊ย ผมนึกว่าผมยิงหมดละยังไม่เคลียร์อีก แม่ ก็ว่าจะเนียนเนียน รอสักพักฮะรอให้ขีดแดนหายก่อน <laughs> เมื่อกี้นี้ก็ซัดรอซะแม่ง <laughs> หมดฐาน แม่ ผมเอาบอมยิงแป๊บเดียวเคลียร์หมดอ๋อใครทำเนาะใครทำฐานพวกนายไว้ไม่เว้ยจริงๆนะเนี่ย แม่ เราเป็น commander นายนะ อย่ายิง อย่ายิง <laughs> โคตรเนียน เนียนตรงไหน
They got a lot of security in here.
เข้ามาฮะ ต อนนี้ผมผ่านระบบ security มาแล้ว เยี่ยมมากเลย นายรู้ใช่ไหมว่าเขากำลังทำการทดลองแบบไหนกันอยู่ ผมรู้ฮะ เพราะผมก็เป็นหนึ่งในนั้น ว้าว เท่จริงๆเอ่อเราต้องกินใช่ไหม <coughs> ขอกินเศษเล็กเศษน้อยไปก่อน อย่าให้มันเหลือเป็นก้างขวางคอ เมื่อวิญญาณร้ายแป๊บหนึ่งนะ ไอ้เครื่องตรวจหัวคุย <laughs> เพลงอะไรเนี่ย มาครับ กินอ่ะอ่ะอ่ะมีคนเห็นสวยอะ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 สวยเวสคาวมันอยู่นั่นมึงรู้ก็ตายสิครับ แหม่ไม่น่ารู้เยอะเลยพวกมึงเนี่ย แหม่อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ มานี่ แค่นั้นแหละ เอา ดี เอ็น เอ มา สวย อ่า
Dude has
คราวนี้ก็ได้เวลาลงมือของเราแล้วนะ ปล่อย monster มันออกมา
shit with that.
เราจะดูซิว่ามันจะรู้สึกยังไง นี่ปีศาจออกมาแล้ว สวย แต่ว่าต้องกินใช่ไหมเนี่ย โคตรเอา แป๊บมาเตรียมกรงเล็บออกมาก่อนเลย <laughs> งานหยาบอีก สับ อุ้ยอุ้ยเราสับมันมันก็สับเราคืนว่ะอุ้ยโอ้ยเจ็บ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  ไปนึงไปนึงออก เออนี่ได้มาฮะ กิน อ่าด้วยความรวดเร็วครับเฮือสับหัว โอ้โหเลือดสาดมาก โอเค เหลืออีก เหลืออีกสองนี่มันจะให้เรากินให้หมดเลยใช่ไหมเนี่ย ถ้าผมเดานะ มันน่าจะให้เรากินให้หมด แต่ก่อนอื่นหนีชอบกินได้แบบนี้มากกว่าอุ้ย เรียบร้อยครับ ตีเนียนไว้ก่อน เนียนไว้ฮะ พ่อสอน <laughs> โอเค ไหนดูหน่อยสิ มีอะไรอีกไหม โอเคพอเข้าไปในนี้ จริงๆแล้วเราจะปล่อยสัตว์ร้ายมาอีกก็ได้นะ แต่ว่าพอแล้ว อ้าว เข้ามาในนี้ พิมพ์แป้นพิมพ์อย่างกับ Mechanical Keyboard ด็อกเตอร์โคนิก โอ้จ่าเฮลเวอร์ ฉันดีใจที่ได้เจอนายแบบเป็นแบบมีชีวิตไม่ได้เจ็บตรงไหนใช่ไหม เออ ตีเนียน ตีเนียน <laughs> แม่เจ้า โคนิก ฟังนะ ฟังผมก่อน เจนเทคบังคับให้ผมทำงานให้กับพวกเขา แต่ว่าฉันอยู่ข้างนายนะ ไม่เห็นเหรอ ฉันไม่ได้พยายามนายกลับไปแบบแบบแบบเป็นๆด้วยซ้ำ ช่างนั่นเถอะ ฉันต้องเตือนนายก่อน เจนเทคกำลังพัฒนาโปรแกรมที่ชื่อว่า โอไอออน พวกเขากำลังทำงานนี้อยู่ และฉันก็ติดตามพวกเขาอยู่ เป็นโปรเจกต์ super soldier ซึ่งเขาส่งมาเพื่อกำจัดนายโดยเฉพาะเลย นายต้องระวังนะ นายต้องหยุดเขาแบบเร็วมากๆ แบบนี้ผมควรที่จะเชื่อใจคุณเหรอ ให้ฉันช่วยนายเถอะได้โปรด แค่ฉันจะแค่ฉันมีความรู้สึกผิดก็มากพอแล้ว ถ้าคุณพูดความจริงเราค่อยมาว่ากัน ได้โปรดเชื่อฉัน เวลาไม่พอแล้ว หัวหน้าของนักวิจัยชื่อว่าด็อกเตอร์เดวิดเบิร์ก รีบไปเร็วๆ hurry ก็เร็วๆนะฮะ แบบเร่งรีบอะ ก็มันบอกว่าเมื่อกี้มันบอกว่ามันรู้สึกผิดนะฮะ แหม โอเค พี่ไป พวกเรานี่คือพวกเจมหรือพวกเมอร์เซอร์ นี่คือสิ่งที่ผมสงสัยนะฮะ แหม่ แหม่ โอเค ออกไปกันต่อ แม่ แต่เอาตรงๆนะ ผมไม่ไว้ใจด้วย <laughs> มันน่าจะหักหลังเราทีหลังนะครับ จากการที่ผมดูฝรั่งมาตอนเด็ก อันนี้ spoil ให้ฟัง <laughs> แล้วคนก็จะเลิกดูคลิปผม เจมส์เป็นไงนายจัดการเขายัง
Not exactly.
แต่
Got some bigger problems now.
เขาบอกเกี่ยวว่าเด็กวีกำลังทำโปรเจ
You heard of Project Orion?
กต์ใหม่ที่ชื่อว่าโอไอออน ฮะ อะไรนะ มันคืออะไร
A bunch of super soldier mutants trying to hunt me down.
มันคือการทำ super soldier เพื่อที่จะมาจัดการผม เจมส์คือมันอันตรายมากเลยนะ ระวังด้วย ประมาณนี้นะ โอเค หลวงพ่อก็น่าจะแบบ อือหือ หลวงพ่อนี่น่าจะเป็นห่วงแบบต้องสนิทกับเรามากๆนะฮะ ผมสงสัยอย่างเดียวหลวงพ่อเป็นพ่อแท้เราหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ
All right, Doc, I'm at the facility.
เอาละไอ้ด็อกเตอร์นั่นมัน ต้องอยู่แถวนี้
This place ain't exactly lightly guarded.
อือหือ นี่ไงเสียงมาแล้วฮะ ด็อกเตอร์โคนิก อือหือ กำลังเรียกหน่วย โอเค ระบบจำใช่ว่ากำจัดระบบการสื่อสารนะฮะ เพราะฉะนั้น มึงคนแรกเลย <laughs> เว่ง แตก นำมันเอาไว้เนี่ย สองหนึ่ง ตอนนี้เริ่มมีการ <laughs> จู่โจมบนหอคอย tower ประมาณนี้ รับทราบว่าตอนนี้เรากำลังส่งทีมเข้าไปเออจะ ย่า นี่มันอะไรเนี่ย เจมส์เฮลเลอร์ นายรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร กูจะรู้ไหมวะ
Project
โปรเจกต์โอไอออนไงวะ ใช่แล้ว ฉันคือโปรเจกต์โอไอออน มา ฉันมานี่เพื่อจัดการแก แหม จัดการแกโดยเฉพาะ กด control ไว้หลบฮะ โอ้ นี่มันการเชือดไก่ให้ลิงดูใช่ไหมเอ้ย
Project Orion was an
มา อื้อหือ นี่ เขียนเสือให้วัวกลัว ก็เริ่มจากการจัดการมันก่อนนะฮะ
Right now.
นี่ โอ้เจมส์นั่นไม่ดีแน่ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง หลวงพ่อ เอ้ย ไม่ใช่หลวงพ่อ ไอ้ด็อกเตอร์ เอ้ย นี่ กิน นี่ skill เรา up มาเยอะนะ มันก็จะฟันรัวขึ้น เออ ความสามารถปกรอด ยี่สิบเอ็ดนาทีอะ ไม่ดีแน่ๆ เราต้องรีบตัดนะฮะ แม่ โอไบออนร่วงแล้ว ทุกคนขอย้ำ มาอือหือ แม่เจ้าเดือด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 โอเคร่วงเหลืออันหนึ่งตอนนี้ศัตรูกำลังจัดการกับ เครื่องไฟฟ้าประมาณนี้ก็เอาประมาณนี้กันผมไม่ต้องแปลอะไรเยอะใช่ไหม <laughs> เพราะตอนนี้ผมต้องแบบมองจอก็มองซับไปด้วยมันไม่ทันจริงๆครับผมขออภัยเอ้ย หนีได้แล้ววะพระเจ้าช่วยนี่มันเริ่มไม่ดีแล้วขอใช้หัดแดงแม่ เอ้ามันจะส่งไวออนมาอีกฮะอุ้ยไม่ได้วะอ่ะสับปกติก็ได้ มาเหลือสองถังฮะ สองถังหรือเปล่าโอเค อันนี้น่าจะเป็นเหมือนที่จ่ายไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพวกหม้อแปลงไฟ หรือเปล่าเอ้ยดึง โอ้ยผมเกลียดบอมอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึง โอเคได้อยู่ดึงอีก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 จะได้วะจะได้วะจะได้วะดึง สวย โอ้โหมันมาอีกแล้ว คราวนี้เป็นสองตัวป่ะ ทวีคูณแบบ double เกินไปพี่ไม่ว่าพวกแกจะมากันเท่าไหร่ก็รีบมาเต็มที่เลย นี่ การแปลของผมบางครั้งก็ดูย้อนแย้งนะคือผมรีบแปลตามสัญชาตญาณไงบางทีอ่ะ แม่โอ้โห ต้องกดกระโดดอุ้ย แม่มันเนี่ยมันบล็อกได้อ่ะแม่งโคตรโหดเลยนี่เสียบโอเคได้กินละ นี่ ฟันจู <laughs> ฟันเป้าขาดนะ แม่ไม่ได้ตายเพราะอะไรนะตายเพราะกูฟันเป้าทุยโอเคตัด โอ้โหเดี๋ยวไปวางระวังระวังแม่ตอนนี้พึ่งที่เจมอะโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว แม่มันก็โหดเกินรุ่นพี่เอ้ยไม่ได้ฮะหลบก่อนนี่ซับโอเคได้ปะมา ล่วงเอื้อ โอ้โหกินแบบธรรมดาโลกไม่จำฮะไม่ต้องมีฉากระเบิด พระเอกที่ดีหันหลังให้กับระเบิดนี่พี่เบเคยกล่าวไว้ขอยืมคำปอยฟอแป๊บ ยืมบ่อยไม่ดีอี โอเคเรียบร้อยท่านครับเรามีคำสั่งอพยพด่วนทุกๆอย่างถูกทำลายหมดแล้วโปรเจกต์ไวออนมันมันถูกทำลายแล้ว แม่ มันไม่ได้ทำลายหมดหรอกเราจะมีเฟสสองอยู่เราจะเริ่มทำการทดลองกับทหารของเราในเร็วนี้แม่ก็ประมาณนี้นะครับเฮ้ยในนายยังมีชีวิตอยู่เปล่า ด็อกเตอร์เบิร์สมันกำลังทำอะไรบางอย่าง แล้วอะไรกันเนี่ยมันจะมีโปรเจกต์ต่อไปมันจะกลับมาหาฉันประมาณนี้นะฮะ ก็ <laughs> เมื่อกี้ผมก็รีบแปลแบบรัดรวบตามสัญชาตญาณนะทุกคนก็น่าจะเข้าใจก็ประมาณแบบว่าด็อกเตอร์ไอ้คนนั้นอ่ะมันไม่ยอมมันยังมีโปรเจกต์สองอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็จะแปลแบบให้ทุกคนเข้าใจนะแต่แบบจะไม่เอาแบบครบถ้วนนะกันเพราะว่าผมก็ไม่ใช่คนเก่งขนาดนั้นนะโอเคสำหรับ part นี้ผมเลยก็โอเคต้องขอจากไปครับผมเจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ไปครับบ๊ายบายถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่อย่าลืมกดแชร์ไปจ้าจุ๊บๆ